สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ ผลงานหลังติดตั้งแล้วนะครับ ใน Toyota Vigo ฮะ น้ำเงินแก้วเลย สวยๆกันแบบนี้ฮะ ติดตั้งหลังคา Carry Boy นะฮะ เป็นหลังคาทรง smart เลยนะฮะ ทรงนี้ดูแนวสปอร์ต แนว smart นะฮะ ภายใต้แบรนด์ Carry Boy เรียกว่า Carry Boy Series แปด นะครับ แบบนี้ฮะ Carry Boy Series แปด สวยๆนะฮะ เดี๋ยวผมปรับภาพให้สวยๆเลยนะฮะ เนี่ยซีรีส์แปดทรงเสมอนะฮะเรียกทรงเสมอหลังเก๋ง แล้วก็เวลาปิดนะครับ ก็จะเป็นแนวแนวตรงนะฮะ สวยๆ ไม่โค้งเหมือนกับซีรีส์ห้านะครับ อุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นกุญแจล็อกได้ไฟในเก๋งติดนะครับ โช้คใช้ได้ เราเปลี่ยนให้ใหม่นะไฟในเก๋งนะครับ พร้อมกับมือเปิดนะฮะนี่ฮะ มือเปิดพร้อมกุญแจเราให้ใหม่เลยนะครับ โอเคนะฮะ มาดูภายในครับ คันนี้ยังติดตั้งนะครับ ในส่วนของนู่นฮะ ด้านหน้าเราจะเห็นว่าเป็นกระจกหลังบานสไลด์พร้อมพัดลมระบายระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ดึงความเย็นจากด้านหน้าเข้ามาสู่ด้านในนะครับ โอเค ยังมีตัวอินเวอร์เตอร์นะฮะ เป็นตัวสำรองไฟนะฮะ เพื่อที่จะเอาไว้ชาร์จ ยู เอส บี ได้ถึง สอง หัวนะฮะ รวมถึงใช้งานกับตัวนี่ฮะ ตัวพัดลมนะฮะ สองร้อยยี่สิบ พัดลมนี่เป็นพัดลมใบอลูมิเนียมนะครับ ขนาด สิบ นิ้วนะฮะ สามใบนะฮะ พร้อมกับนี่ฮะ เบาะญี่ปุ่นหนาๆนะครับ ขนาด ห้าถึงหก นิ้วนั่งนอนสบายนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนรถแล้วนะฮะ ทำรถของเราให้เป็นแนว วี ไอ พี แบบนี้ฮะ ติดฟิล์มใหม่นะครับ ขนาด แปดสิบ อาจจะมืดหน่อยฮะ นี่ฮะ เพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวนะฮะ สวยงามกันไปแบบนี้เลยนะครับ ใน Toyota นะครับ Vigo นะฮะ เป็น Vigo Cab นะฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างก๊อฟ ช่างก๊อฟ ปิดฝาท้ายหน่อยครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ เวลาปิดฝาแล้วแนวตรงเป็นยังไงมาดูกันครับ ปิดฝาท้ายนะครับ ปิดฝาท้าย เดี๋ยวจะดูนะฮะว่าปิดฝาท้ายแล้วเป็นยังไง ปิดฝาเลยครับ ปิดฝาท้าย ปิดกระจกหลังลงมาครับ นี่ฮะ ที่บอกแนวสปอร์ตมันเป็นยังไงฮะ ถ้าไม่มีนะครับ กระจกเปิดอยู่ก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ แม่โดดเด่นเป็นสง่าจริงฮะ ดูสวยงามนะครับ ซีรีส์แปด นะครับ ตอนนี้คนกำลังหากันเข้ามาเยอะมากนะครับ ซีรีส์แปด แต่ของไม่ค่อยมีนะฮะ ของในระบบหาหายากเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่มีความสนใจที่จะติดตั้งหลังคามือสองสภาพมือหนึ่งนะ พร้อมอุปกรณ์แบบนี้ฮะ อุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ โช้คใช้ได้กุญแจล็อกได้ไฟในเก๋งติดนะฮะ สอบถามเพิ่มเติมใน Inbox Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ